พลเอกประยุทธ์เนี่ยอยากเขียนด้วยมือและลบด้วยเท้า รู้อยู่แก่ใจว่าเจตนาที่เขียนไว้คืออะไร นะครับตัวเองก็จะอยู่เข้าปีที่8แล้วจะครบ8ปีแล้ว สิงหาคมกันยายนนี้ต้องมีสำนึกนะครับผมคิดว่าต้องมีสำนึกก็ไม่รู้ว่าจะหาสำนึกจากคนคนนี้ได้หรือเปล่า นะตรงนั้นบอกไม่มี กราบสวัสดีนะครับพี่น้องประชาชน ท่านหมอชลน่านนะครับผู้นำฝ่ายค้าน ท่านหัวหน้าพรรคนะครับแล้วก็ผู้แทนจากพรรคการเมืองต่างๆนะครับ ผมพิจารณ์ เชาวพัฒนวงศ์ผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อและรองหัวหน้าพรรคก้าวไกล วันนี้ก็เป็นเกียรตินะครับมาในนามของหัวหน้าพรรคคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์นะครับต้องขออภัยที่ท่านติดภารกิจแล้วก็ ไม่สามารถที่จะมาร่วมงานในวันนี้ได้นะครับ หมดเวลาประยุทธ์นะครับผมคิดว่าประเด็นแรกนะครับที่เราจะต้องคุยกันก็คือเรื่องวาระ8ปี ของนายกรัฐมนตรี ว่าตกลงแล้วเราจะเริ่ม นับหนึ่งนะครับของวาระ8ปีนั้นเมื่อไหร่ จะเอาตั้งแต่ปี57ที่ทำรัฐประหารเข้ามา ปี60นะครับที่รัฐธรรมนูญประกาศใช้หรือว่าในปี2562นะครับที่ดำรงตำแหน่งนายกครั้งที่2เมื่อสักครู่นะครับท่านอาจารย์ชูศักดิ์ก็ได้พูดถึงเรื่อง ตัวบทนะครับในมาตราต่างๆจะตีความอย่างไรแต่ผมคิดว่าสิ่งสำคัญคือเราต้องดูที่เจตนา ของ รัฐธรรมนูญฉบับนี้ ว่าเจตนาเขาเป็นอย่างไรครับ ก่อนอื่นเราต้องยอมรับกันก่อนนะครับผมคิดว่ามันมี นัยยะอยู่2ประเด็น ในรัฐธรรมนูญปี 60 ประเด็นที่1ครับรัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ย ร่างขึ้นมา เพื่อให้แน่ใจว่าจะไม่มีพรรคการเมืองพรรคใด ครองเสียงข้างมากในสภาผู้แทนราษฎรแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาด ประเด็นที่2คือร่างขึ้นมาเพื่อให้พลเอกประยุทธ์สืบทอดอำนาจได้ ประเด็นแรกครับเราพูดกันตรงๆครับก็คือกีดกันพรรคเพื่อไทยนั่นแหละ ด้วยระบบการเลือกตั้งแบบบัตรใบเดียวด้วยวิธีการคำนวณสสพึงมีซึ่งต้องบอกว่าเป็นระบบที่ Thailand only นะครับคือมีเฉพาะในประเทศไทยเป็นนวัตกรรมใหม่ที่ใช้ไม่มีประเทศไหนนะครับใช้ระบบเลือกตั้งแบบนี้ เพื่อให้แน่ใจว่าจะไม่มีพรรคใดนะครับโดยเฉพาะพรรคเพื่อไทยที่จะครองเสียงข้างมากแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาด แต่ว่าบังเอิญฮะตอนร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้ บนกระดานการเมืองไม่มีหมากตัวหนึ่งครับที่ชื่อว่าพรรคอนาคตใหม่ พอหลังการเลือกตั้งครับ ผลการเลือกตั้งมันก็พลิกผัน จึงเป็นที่มาของการต้องมีสูตรคำนวณสสปัดเศษที่พิสดารที่สุด แล้วก็ตามด้วยกระบวนการแจกกล้วยให้งูเห่ากินนะฮะปกติลิงเนี่ยกินกล้วย แต่ของเรานี่งูเห่ากินกล้วย ถึงวันนี้ สะท้อนให้เห็นแล้วครับว่า จะเป็นตัวบทที่อยู่ในรัฐธรรมนูญก็ดีนะครับหรือกระบวนการที่ผ่านมาที่ รัฐบาลนี้นะครับโดยคุณประยุทธ์เนี่ยพยายามจะเข้าสู่อำนาจ ตอนนี้มีปัญหาครับรักษาเสถียรภาพ ไม่ได้เอาแค่รักษาองค์ประชุมในสภาผู้แทนราษฎร เพื่อจะผ่านกฎหมายยังยากเลยครับ ประการที่สองครับคือ ที่บอกว่า เขียนมาเพื่อให้พลเอกประยุทธ์สืบทอดอำนาจ คืออะไรครับ มาตรา 272 นี่ ชัดที่สุดครับการให้อำนาจสวในการ โหวตเลือกนายกรัฐมนตรี แล้วไม่ใช่โหวตแค่ครั้งเดียวด้วยนะครับอยู่ใน วาระถึง5 ปี โหวตได้2 ครั้ง เพื่อใช้พลเอกประยุทธ์เป็นนายก ที่ผมเล่ามาใน2ประเด็นได้เห็นไหมฮะนี่เหมือนตาข่าย2ชั้นแล้วนะฮะ เพื่อจะให้แน่ใจว่า จะไม่มีพรรคใดครองเสียงข้างมากเพื่อจะให้แน่ใจว่า ตัวเองจะเข้าสู่อำนาจได้และยังมีตาข่ายชั้นที่3ครับก็คือ วาระ8 ปีนี่แหละครับ คือถ้าหากว่าหลุดมา2ตาข่ายแล้วข้อตาข่ายที่3เนี่ย ก็เขียนขึ้นมาเพื่อให้แน่ใจว่าถ้าใครจะเข้าสู่อำนาจรัฐมนตรีคนใดเนี่ยก็จะอยู่อำนาจนานไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อถึงตรงนี้ต้องบอกว่านี่คือเจตนาของรัฐธรรมนูญเพราะฉะนั้นพลเอกประยุทธ์เนี่ยอยากเขียนด้วยมือและลบด้วยเท้า รู้อยู่แก่ใจว่าเจตนาที่เขียนไว้คืออะไร นะครับตัวเองก็จะอยู่เข้าปีที่8แล้วจะครบ8ปีแล้ว สิงหาคมกันยายนนี้ต้องมีสำนึกนะครับผมคิดว่าต้องมีสำนึกก็ไม่รู้ว่าจะหาสำนึกจากคนคนนี้ได้หรือเปล่า นะตรงนั้นบอกไม่มี นะครับ ในหลักสากลเนี่ยเราทราบกันดีว่าการที่ ผู้นำเนี่ยอยู่ในอำนาจนานเกินไปเนี่ยมันมีแนวโน้มนะครับที่จะใช้อำนาจนั้นอย่างไร้ธรรมาธิบาล มีแนวโน้มนะครับที่จะเกิดการ ขยายอำนาจขยายเครือข่ายแทรกซึมไปในระบบราชการนะครับแทรกซึมไปในข้าราชการชั้นผู้ใหญ่องค์กรอิสระต่างๆกกต.ปปช.หรือแม้แต่ศาลรัฐธรรมนูญเองก็ดี นะครับ ดังนั้น ผมยืนยันนะครับและอยากจะสื่อสารไปถึงตัวคุณประยุทธ์เองว่าให้มีสำนึกเถอะครับ ลาออกซะก่อนจะถึงสิงหากันยานี้ลาออกซะก่อนจะมีใคร ไปยื่นศาลรัฐธรรมนูญเพื่อตีความ ประเทศนี้บอบช้ำมามากพอแล้ว นะครับ เราต้องการผู้นำที่จะนำพาเราเข้าสู่ศตวรรษที่ 21 ผู้นำที่มีความเข้าอกเข้าใจ กับพี่น้องประชาชนต่อปัญหาของพี่น้องประชาชนสื่อสารได้อย่าง มีความเข้าใจกัน เราต้องการผู้นำที่ทันยุคทันสมัย ที่จะนำเอาเทคโนโลยีเข้ามาบริหารประเทศ เราต้องการผู้นำที่มีความสามารถในการบริหารภายใต้สถานการณ์ วิกฤต หรือที่ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า crisis management ไม่ใช่ประเทศก็ขาดสภาพคล่องอยู่แล้ว เงินที่จะมาเยียวยาพี่น้องประชาชน มาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนยามข้าวยากหมากแพงก็ชักหน้าไม่ถึงหลัง แต่เดี๋ยวก็ประมาณปี 66เนี่ยเราจะเห็นการจัดซื้ออาวุธไม่หยุดหย่อน เราต้องการผู้นำที่เป็นพลเมืองโลกครับ ผู้นำที่เคารพในสิทธิ เสรีภาพของกันและกันซึ่ง สิ่งเหล่านี้ที่ผมพูดมาเนี่ยเราไม่เห็นในตัว คุณประยุทธ์ จริงๆแล้วนะครับผมคิดว่าคุณประยุทธ์เนี่ย เป็นผู้นำที่ดีนะครับ ถ้าเราอยู่ในศตวรรษที่ 17 หรือ 18 ประมาณปลายอยุธยาต้นรัตนโกสินทร์นะครับ น่าจะเหมาะกับ สมุหกลาโหม นะครับในยุคนั้น แต่ไม่ใช่ยุคนี้ครับ ไม่ใช่ที่เราจะเข้าสู่ศตวรรษที่ 21 ผมยังเหลือเวลาอยู่ใช่ไหมฮะ
เหลือครับเหลืออีก5 นาทีครับสบายเลยครับ
โอเคครับโอเคครับ ตลอด 7-8 ปีที่ผ่านมานะครับเราเห็นปัญหาหลายอย่าง ในด้านสังคมนะครับเรา เห็นอะไร เราเห็นการ ริดรอน สิทธิเสรีภาพในการแสดงออกของประชาชน เราเห็นการใช้งบประมาณของแผ่นดิน ในการที่จะไปคุกคาม นักการเมืองที่เห็นต่างนักเคลื่อนไหวที่เห็นต่าง ตั้งแต่ปี 63 นะครับถึงปัจจุบัน เยาวชนถูกยัดเยียด ด้วยข้อหา มาตรา 112 190 คน หันไปดูครับดัชนีรับรู้ ทุจริต CIP Index จาก 180 จาก 180 ประเทศนะครับในปี 2562 เราอยู่อันดับที่ 101 มาปี 64 ครับหล่นไปอยู่ 110 นี่ผลงานคุณประยุทธ์ภายใต้รัฐธรรมนูญที่บอกว่าปราบโกง หันมาดูด้านเศรษฐกิจครับ บริหาร ผิดพลาดล้มเหลว จากกรณีของการแพร่ระบาดของโควิด -19 มีกิจการ ธุรกิจ SME มากมายที่ต้องปิดตัวลง คนตกงานมากมาย กู้เงินก็มากที่สุดนะครับแต่เราไม่เห็นผลงานเป็นชิ้นเป็นอันจากการใช้จ่ายงบประมาณเหล่านั้น และที่ย่ำแย่ที่สุดนะครับ คือการ เอื้อทุน เอื้อกลุ่มทุนใหญ่ภายใต้รัฐบาลนี้ วันนี้นะครับ เราจะได้ พรรคร่วมฝ่ายค้านจะได้รับหนังสือร้องเรียนนะครับจากพี่น้อง ชุมชนแดงบุงาที่จะ เข้ามาร้องเรียนถึงปัญหาที่ได้รับจากโครงการรถไฟความเร็วสูงเชื่อม3สนามบิน พูดถึงตัวนี้อันนี้เป็นเรื่องที่ซีเรียสมากและผมอยากจะ ให้เวลากับเรื่องนี้นิดหนึ่งครับ
เหลือเวลาอีก2 นาทีครับ
โอเคครับ โครงการรถไฟความเร็วสูงครั้งนี้นะครับ เราพบการเอื้อประโยชน์ให้กับเอกชนคู่สัญญามากมายครับ ตั้งแต่การจ่ายค่าสิทธิ์ 1671 ล้านบาทในการเดินรถ Airport Rail Link ต้องจ่ายกัน 24 ตุลาคมปี 64 ที่ผ่านมา แต่เอกชนอ้างว่าอะไรฮะ ผู้โดยสารลดลงจะขาดทุน รัฐบาลก็ยินดี ให้เลื่อนจ่าย แม้ยังไม่มีบทสรุปนะครับแต่ มีความชัดเจนแล้วว่าจากที่จะต้องจ่าย 24 ตุลาปีที่แล้ว 10,000 ล้านจะกลายเป็นจ่ายผ่อนจ่าย 6 ปีครับปีที่ 1 ถึงปีที่ 5 จ่ายได้น้อยแล้วไปจ่ายโตๆในปีที่ 6 ยังไม่ใช่เอื้อแค่นี้ยังเอื้ออีก นี่เป็นสัญญาร่วมทุนระหว่างเอกชนกับรัฐนะครับ รัฐจะต้องร่วมทุน ด้วยเงินประมาณ 140,000 ล้าน จ่ายให้ในปีที่ 6 คือสัญญาใน50 ปี 5 ปีสร้างเสร็จปีที่ 6 เดินรถ มาเริ่มจ่ายเมื่อเดินรถในปีที่ 6 จ่ายไป 10 ปี นะครับปีละประมาณ 14,000 ล้าน เอกชนต้องกู้กันอีกประมาณ 130,000 ล้านเพื่อมาลงทุน แต่พอถึงตอนนี้ไม่ละฮะ มาขอเจรจา ตามรายงานข่าวบอกว่าน่าจะกู้เงินลำบาก 130,000 กว่าล้านก็มาขอเจรจาแก้ไขสัญญาครับแก้ไขสัญญาจากต้องจ่ายปีที่ 6 เปลี่ยนมาเป็นจ่ายปีที่ 3 ก็คือยังสร้างไม่เสร็จแหละให้รัฐร่วมทุนก่อนเลยจ่ายปีที่ 3 ถึงปีที่ 9 รัฐบาลบอกอะไรฮะบอกว่าอ๋อจ่ายแบบนี้โอเคเพราะใช้เงินน้อยลง ถ้ามองในมุมนั้นว่ารัฐบาลไม่เสียหายอะไร ก็อาจจะจริงแต่เอกชนได้เลยครับ จากเดิมที่ต้องกู้เงิน 130,000 กว่าล้าน เหลือกู้ 90,000 ล้านครับเพราะได้เงินรัฐเร็วขึ้นไง แล้วอย่างนี้ถ้าไม่เรียกเอื้อทุนแล้วเรียกอะไร หันกลับมาดูประชาชนเอาวันนี้แหละพี่น้องนะครับชาวแดนบุงา ถูกไล่รื้อที่ การรถไฟบอกว่าบุกรุก ออกไปเพราะต้องมีการพัฒนา พื้นที่ตามแนวเพื่อเป็นรถไฟความเร็วสูงเชื่อมสามสนามบิน แต่ท่านครับทราบไหมครับ กลับไปดูงบประมาณที่รัฐเตรียมเอาไว้สำหรับโครงการนี้ ตอนแรกเตรียมไว้ 3,500 ล้านสำหรับเวนคืนที่ดิน เวนคืนที่ดินในวงเล็บคือคนที่มีโฉนดถือกรรมสิทธิ์ ล่าสุดเพิ่มอีกนะฮะเป็น 5,000 ประมาณ 5,700 เพื่อได้ใช้ในการเวนคืนที่ดินแต่เรามองไม่เห็นเลยว่าจะมีงบประมาณตรงไหน ที่จะมาช่วยเหลือพี่น้องประชาชน ที่อยู่ตามริมทางรถไฟ ยาว ไปจนถึง สนามบินอู่ตะเภา เข้าใจว่าเกือบ 1,000 หลังคาเรือน รัฐบาลไม่ได้เหลียวแลเลยครับผลักดันปล่อยให้ไปเป็นหน้าที่ของการรถไฟแห่งประเทศไทยที่ต้องไปจัดการและแบบนี้เราเรียกว่าการพัฒนาโดยไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังเหรอครับ ไม่ใช่ นี่ไม่ใช่การพัฒนาที่จะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังนี่คือการพัฒนาที่ไม่เห็นหัวของประชาชน ผมบอกว่าผมเนี่ยไม่ได้ต่อต้าน การพัฒนานะครับ
ครับ
พรรคก้าวไกลไม่ได้ต่อต้านการพัฒนาแต่เราเห็นว่าการพัฒนาของรัฐจะเป็นที่ต้องโอบอุ้ม คนตัวเล็กตัวน้อยผู้เปราะบางในสังคมไปด้วย แล้วเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับงั้นผมขออนุญาตสรุปนิดเดียว
ขอบคุณครับ
นะครับผมคิดว่า ขอสรุปอย่างนี้นะครับว่า รัฐธรรมนูญฉบับนี้ปี 60 มันมีปัญหาจริงๆนะครับ ถ้าเราดูผลการเลือกตั้งเมื่อตอนปี 62 นะครับเราเห็นว่าถ้าเราไปนับเสียงนะครับ คนที่เอาประยุทธ์ มันน้อยกว่าอยู่แล้ว มันน้อยกว่าคนที่ไม่เอาประยุทธ์ แต่ที่เขาเข้าสู่อำนาจได้เนี่ยมันเป็นเพราะมาตรา 272 แล้วผมยืนยันว่าเนี่ยคือ ระเบิดเวลาของสังคม ระเบิดเวลาที่มีชนวนมากมายนะครับที่จะมาจุดระเบิดนี้ หนึ่งในชนวนนั้นก็คือวาระ 8 ปีของพลเอกประยุทธ์และคนที่จะจุดชนวน ถ้ามีใครไปยื่นศาลรัฐธรรมนูญก็คือตัวศาลรัฐธรรมนูญนั่นแหละครับ ว่าตกลงท่านจะมีคำวินิจฉัยยังไงต่อเรื่องนี้ ถ้าท่านบอกว่าพลเอกประยุทธ์อยู่ได้ถึง 70 ท่านกำลังจุดชนวนระเบิดเวลามาตรา 272 แล้วผมอยากจะกล่าวที่ว่าก็อยากให้พวกเรานะครับพี่น้องประชาชนช่วยกันแสดงความเห็นนะครับช่วยกันออกมายืนยัน ว่ามันถึงเวลาแล้วครับหมดเวลาแล้วของพลเอกประยุทธ์ครับขอบพระคุณครับ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube matichon TV เพียงแค่สแกน QR Code ได้เลยครับ